<laughs> ตุนก่อนตุนก่อน
สามหนึ่ง จุ่มไปจุ่มไป
โอ้ยแล้วเบิกแม่
ไปยาว
บาทนี้สี่ลำลงมา มีนาฮีสองลำ มีนาทานสองลำห้าลำทั้งลำน้อยนี่อีกปาโถ จากแม่นกับเจ้าเห็ด เออกุบกลัวเมามัวซะ ควันกุบควันกอมลงมา สีพายน้อยสีพายใหญ่เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไประวังนาฮีและนาทานว่าภายสิไปใสว่าภายสิไปก่อนว่าภายสิไปหลังว่าภายสินำหน้าว่าภายสิตามเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปนำนำ นาทานใหญ่ขึ้นแล้วนาทานใหญ่ขึ้นแล้วนาทานน้อยและนาฮีใหญ่และนาฮีน้อยว่าจังใดป้าโถ คนเอาเบิ้นเข้าเส้นชัยบาทนี่
ดังๆ อารมณ์นับ นับเปิดทุกคน
อืม
เจ็บมือ
<laughs> บักพิน <laughs> เทพธิดาสายพินเฮ็ดละบาทนี่
เอาพูดมันสีซอกครับผม